สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพอสูรกลืนกินนภาตอนที่ สามสิบเอ็ด ฝากกด subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไอ้หนูแกต้องการแบบนี้เองนะ ตึม โอ้ พลังอะไรแข็งแกร่งมาก พระเอกตาแดงนะครับ แกเป็นใครมาจากไหนทำไมพลังถึง มีมากขนาดนี้ ตึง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 พระเอกได้โจมตีมันไปนะครับรัวๆน่ารำคาญ ช้าไป เด็กได้ไปอยู่ข้างหลังมันนะครับ งั้นก็วิ่งไปอีกสิไอ้หนู เฮ้ยหายไปไหนแล้ว ตึกพระเอกก็ได้มาอยู่เตะบ่ามันอยู่นะครับ ออกกดหัวนะครับพระเอกได้จิ้มไปที่ตาที่สามมันนะครับ ฟังนะข้าไม่จำเป็นต้องหลบเจ้าหรอกเพราะเจ้าเปิดช่องว่างเยอะมากเลยไงล่ะ อย่าพยองให้มากนัก ตาที่สามมันมีอะไรออกมานะครับ โอ้พลังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอตาที่สาม เจ้าหนูนั่นสามารถต่อกรกับน้องซานเหยียนได้ด้วยมันเป็นใครกันทำไมถึงมีพลังขนาดนี้ ถ้าเขาไม่จบปัญหาตรงนี้โดยเร็ว พวกเราเกิดปัญหาใหญ่แน่ เธอแข็งแกร่งมาก แม้ว่าจะโดน ลุมเธอยังสามารถฆ่าเพื่อนของข้าได้ มังกรอะไรนะครับหมุนแล้วนะครับ มีสายฟ้าผ่าลงมานะครับ ตึง ทุย ไม่คิดเลยว่าแกจะสวนการโจมตีกลับมาได้ แล้วมันก็ได้พุ่งมาใส่พระเอกนะครับ ถึงเวลาของข้าบ้างแล้วล่ะ ฮึบ ตึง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 พระเอกได้ต่อยไปรัวๆนะครับ มันหลบได้นะครับ และพระเอกก็ได้ จกเข้าไปที่หน้ามันโดนหมัดครั้งหนึ่งนะครับ แต่มันก็ได้ถอยไปนะครับ แกแพ้แล้วล่ะ ตอนนี้ข้าสามารถนำพลังชั้นนี้มาใช้ได้แล้ว ตอนนี้บาดแผลของข้าค่อยๆหายไปแล้วแต่แกกลับดูเหนื่อยมากเลยนะ พลังจากที่นี่ที่กดดันแกอยู่ทำให้ร่างกายแหลกสลายแน่ถ้าแกยังไม่เลิกใช้พลังปราณ เลิกพูดน่ารำคาญได้แล้วไปลงนรกซะ แล้วมันก็ใช้พลังจากตาที่สามของมันนะครับ ก็จบตอนที่ สามสิบเอ็ดไปแล้วนะครับ มาต่อกันตอนที่สามสิบสองนะครับ เธอสามารถทำลายตาข่ายล้ำค่าได้งั้นหรือ ไม่ได้การแล้วพวกเราต้องหนียุ่งแล้วสิ ถ้ายืดเยื้อต่อไปพวกเราต้องพ่ายแพ้แน่ การเข้ามายุ่งกับราชวงศ์กันไม่ใช่เรื่องดีเลยเข้าใจแล้วเฮ้ พระเอกได้ไล่ตามนะครับพวกแกจะหนีไปไหน น่ารำคาญ หยุดเดี๋ยวนี้ ถอยไปซะ โถไว้ นั่นพลังใครวะ พลังไอ้ไอ้สามตาครับ เป็นเหมือนคล้ายๆบาเลีย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า <coughs> แผนครั้งนี้พวกเราไม่ได้ผิดพลาดแต่มันมีตัวจุนจ้านเข้ามาซะได้ บัดซบจริงๆมันเกือบจะสำเร็จอยู่แล้วเชียว เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม แรงกดดันของที่นี่มันหนักเกินไปจริงๆข้าเกือบจะตามทันอยู่แล้วแต่มันดันใช้ยันหยกหนีไปได้ซะก่อน พวกเราฆ่ามันไม่ได้ง่ายๆหรอกการที่มันจะมาจัดการกับข้ามันเตรียมแผนที่เหนือกว่าไว้อยู่แล้ว นี่คือน้ำยาฟื้นฟูหลิงเฉียน กินมันพลังปราณของเจ้าก็จะกลับมา โอ้ขอบใจนะ อึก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  อ้า เมื่อกี้ข้าเพิ่งกินมันไปนี่นาหรือว่านี่จะเป็นการ จูบกันทางอ้อม เขินหน้าแดงเลยนะครับน่าจะเป็นนางเอกนะครับคนนี้ สวยซะด้วย เจ้าดูแปลกๆนะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงมันยังไม่หมดข้ากินมันไปเยอะแล้วล่ะขอบใจมากนะ อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะเก็บมันไว้เป็นความลับตลอดกาล ตรงนั้น มันตัวอะไรกัน ลูกของอสูรโบราณน่ะข้าเป็นคนฆ่ามันเอง มันมากัดสองคนนั้น สุดยอดไปเลยของดีสุดๆเลือดของมังกรแค่สามหยดก็มีค่ามหาศาล เจ้าอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะ ข้าไม่หวงหรอก เพราะว่าข้าไม่ต้องการ เข้าใจแล้วขอบใจมากนะ พระเอกก็ก็ได้ไปที่มังกรนะครับ เจ้าจะเข้าการคัดเลือกสถาบันชิงเฉินใช่ไหม ใช่แล้ว ก็มาที่นี่เพื่อเข้าศึกที่สถาบันชิงเฉิน เจ้าก็เหมือนกันหรือ ใช่แล้วล่ะ ขอบใจที่เจ้าช่วยข้า ข้าจะมอบโอสถมนุษย์ให้กับเจ้า นี่คือโอสถที่สามารถเพิ่มพลังปราณพื้นฐานให้กับคนที่กินได้ ถ้าเจ้ากินมันไป เจ้าจะสามารถขึ้นไปขั้นที่แปดได้แน่ ก็จบตอนที่สามสิบอะไรแล้วนะ ดูหน่อยดูหน่อย เออสามสิบสามสิบไหนแล้วไม่รู้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเครดิตผู้แปลแปลงโง่ๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามกันได้นะครับ ทุกคลิปทุกวิดีโอเดี๋ยวผมจะทยอยมาลงใหม่ และก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากให้ทำหรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้วมีเรื่องมีตอนอัปเดตใหม่มา ก็ทักมาบอกกันได้เลยนะครับ ก็ฝากช่องฝากเพจนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย